สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาววิไลลักษณ์ มกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้ามอบกระเช้าของขวัญและขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในวันเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่นายจรัญ กลางประดิษฐ์ นายอำเภอนิคมน้ำอูน ณ ที่ว่าการอำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววิไลลักษณ์ โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน พร้อมด้วยนางพันประพร ลาคองสมจิต และนางสุดาวรรณ คนเพียร ครูผู้ช่วย ร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการทุกประเภท ครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมอบกระเช้าของขวัญ และขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่นายชาญชัย โพนกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร และนางสาวทิติพร บุตรจักร รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา นางสาววิไลรัตน์ โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้นายยุทธนา ศิวละคร ครูกศน.ตำบล เข้าประชุมเชิงปฏิบัติการจุดประกายความคิดตามโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสังคมในนิคมสร้างตนเอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมนิคมสร้างตนเอง ลำน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นางสาววิไลลักษณ์ มกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้ครูและบรรณารักษ์ ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกับโรงเรียนชุมชนบ้านหนองปิง กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้อาทิเช่น ระบายสีปูนพลาสเตอร์ บิงโกมหาสนุก โยนห่วงลุ้นรางวัล ณ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปิง อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววิไลลักษณ์ มกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้ครูและบรรณารักษ์ ร่วมกิจกรรมวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรับรางวัลเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ ครูต้นแบบคุณธรรม จริยธรรม ดีเด่น ณ โรงเรียนนิคมน้ำอูนเจริญวิทยา อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววิไลลักษณ์ มกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้นางพันประพร ลาคองสมจิต และนางสุดาวรรณ คนเพียร ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมโครงการพัฒนาเครื่องมือวัดผลและประเมินผล หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพั ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววิไลลักษณ์ มกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร จัดโครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมทำบุญตักบาตร ผูกข้อต่อแขนแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาและบรรยายให้ความรู้การครองตนในยุคปัจจุบัน โดยนายทรงชัยมาตราชเป็นวิทยากร ณ กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววิไลลักษณ์ หมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้บรรณารักษ์และครูกศน.ตำบลหนองปลิง จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้สู่งานศิลปะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งเสริมการอ่านด้านงานอาชีพ อ่านสร้างรายได้ กิจกรรมการทำลายกระเป๋าผ้าด้วยสีธรรมชาติ เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มประชาชนทั่วไปทุกเพศทุกวัย ณ บ้านหนองผักเทียม ตำบลหนองปิง อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววิไลลักษณ์ มกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าแถวหน้าเสาธงเคารพธงชาติ นำเชิญธงขึ้นสู่ยอดเสา ร่วมกันร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ณ บริเวณหน้าเสาธง กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววิไลรัตน์ มกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้บรรณารักษ์และครูกศน.ตำบลหนองบัว จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้สู่งานศิลปะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งเสริมการอ่านด้านงานอาชีพ อ่านสร้างรายได้ กิจกรรมการทำลายกระเป๋าผ้าด้วยสีธรรมชาติ เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มประชาชนทั่วไป ทุกเพศทุกวัยมีความคิดอย่างสร้างสรรค์ ณ บ้านโคกสูง ตำบลหนองบัว อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววิไลลักษณ์ มกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้นายบุญไทยหัสจันทอง และนายยุทธนาศิลคร เข้าร่วมโครงการฝึกอบรม หลักสูตร อำเภอบำบัดทุกข์ บำรุงสุข แบบบูรณาการ อย่างยั่งยืน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่สอง โดยเข้าร่วมอำเภอละ สิบ คน ครั้งนี้นำทีมโดยนายจรัญกลางประดิษฐ์ นายอำเภอนิคมน้ำอูน เข้าร่วมฝึกอบรมหลักสูตรในครั้งนี้ ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน อุดรธานี จังหวัดอุดรธานี วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววิไลรัตน์ โมกมูล ผอ.กศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่ง ผอ.กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน พร้อมด้วยครูและบุคลากร และนักศึกษา ร่วมกับกศน.อำเภอสว่างแดนดิน นำนักศึกษาเข้าค่าย โครงการค่ายลูกเสือสร้างสรรค์พัฒนาคุณภาพนักศึกษา ด้วยกระบวนการลูกเสือวิสามัญ เพื่อให้นักศึกษากศน.ทั้งสองอำเภอ เกิดความรัก สามัคคี พัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพในการเข้าค่ายลูกเสือครั้งนี้ ณ ไร่สักทองแคมป์ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน ขอจบการนำเสนอ สวัสดีครับ